เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Pick Up Digest นะคะพี่ปอมยังติดค้างเราไว้อยู่นะคะ
ครับผม
เพราะว่าไม่พาหงไปด้วย
อ้าว
วันนี้พี่ปอมจะต้องมาเล่าให้ฟังแล้วแหละว่าไปถึงจีนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ติดค้างอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่จีนอยู่เลยนะครับเพราะว่ายังกลับไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องย้อนความไปก่อน
อ่า <laughs> ค่ะ
นะครับว่าในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้พาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ใช่แล้ว
ไปคาราวานเรียกได้ว่าเป็นชื่อคาราวานออฟโรดแมกกาซีนคาราวานใช่ครับเยือนเพื่อนบ้านครับไทยลาวจีน12ปันนานะครับระยะทางทั้งหมดที่เราเดินทางกันก็ร่วมๆ
เยือนเพื่อนบ้านนั่นเอง
3,000 กิโล
โอ้โห
นะครับจากกรุงเทพเพราะว่าผมได้จับไมล์กิโลไปพี่จับไมล์กิโลตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงเชียงรุ้งนะครับหรือว่าในแคว้น12ปันนานะครับแล้วก็กลับมาที่กรุงเทพก็อยู่ประมาณ
มาราธอนมาก ค่ะ อืม อือหือ
3,200 กว่ากิโลเมตรได้ขับมือเดียวครับ
ค่ะ หืม
ขับมือเดียวครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะอีกมือหนึ่งจับเกียร์อยู่
อ๋อค่ะ
นะครับ
ตึงโป๊ะ <laughs> ตึงโป๊ะดัง
แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้คงจะไม่ได้จับนะครับพอดีผมขับเกียร์ธรรมดานะครับแต่ถ้าเป็นรถมือสองนี่ก็บางคนอาจจะเล่นมุกนะรถมือเดียวรถมือเดียวอีกมือนึงจับประตูอยู่อย่างเงี้ย
ๆอ่า อ่า อ่าเนาะกลัวหลุดกลัวหลุด
กลัวหลุดกลัวหลุดนะครับ
อ่ะอันนี้ได้อยู่นะพี่บอม
แหม ได้นะได้ไหมพอได้นะ
อ่ามุกนี้ได้อยู่
โอเค
เข้าเรื่องเถอะ
เข้าเรื่องดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเล่าเท้าความกันไปก่อนว่าคราวที่แล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเดินทางออกจากประเทศไทยนะครับลงแพขนานยนต์นะครับแล้วก็เข้าสู่ประเทศลาวหรือว่าสปป.ลาวนะครับขบวนคาราวานมีอยู่ประมาณเกือบ20
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
คันนะครับเดินทางเป็นรูปแบบขบวนข้ามไปที่ประเทศลาวเนี่ยเราใช้เส้นทางเราวิ่งขวา
อืม ค่ะ
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยจะวิ่งขวา
แล้วพวงมาลัยรถก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าเป็นรถของเราเองใช่ไหมคะ
นะครับ ถูกต้อง ใช่นะครับรถที่นำไปทั้งหมดนะครับมาในบ้านเราก็จะเป็น
เป็นรถของไทย
ใช่เป็นรถของไทยพวงมาลัยก็จะอยู่ขวาแล้วพอไปวิ่งขวา
อืม แล้วงงไหมคะไปเห็นเขาแบบว่าขับสวนมา
ทุก อุปสรรคที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเราจะแซงอ่ะ
<laughs> ทำไมทำไมขับฝั่งนู้นล่ะ
ใช่แบบด้วยความที่ว่าทุกคนจะชินขับซ้ายเวลาเข้าโค้งเนี่ยก็จะเบนซ้ายมาเหมือน
อ่า แซงจะลำบากนิดนึงใช่ไหมพี่บอม
ใช่นะครับก็คือค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าเวลาเราแซงซ้ายเนี่ยแต่ตัวเราอยู่ขวานะครับก็จะทำให้การมองเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก
ไม่ถนัดอืม
ทุกคันจะต้องมีเรียกได้ว่า co-driver
อ่าเข้าไปนิดนึง
หรือว่า เนนะครับคอยดู ว่า มีรถสวนมาเปล่ามีรถสวนมาหรือเปล่าอะไรนะ
อ่าต้องคอยดูอย่างนี้อ่า
ใช่แต่ว่าสนุกสนานมากครับเพราะว่าในการเดินทางทั้งหมดเนี่ยครับเรามีวิทยุสื่อสารนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องขอขอบคุณทางบริษัทอเมเจอร์นะครับที่ให้วิทยุการสื่อสารในการสื่อสารระหว่างเส้นทางเนี่ยทุกคนสนุก
ค่ะ